สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหม่องนี่อีสานครับ มื้อนี้บ่ได้เลาะเด้อพี่น้องมื้อนี้มาตัดอ้อยครับ มาตัดอ้อยเจ้าของพี่น้องเอ้ยเบิ่งอ้อยเด้อพี่ ป่าอ้อยของแท้ครับบ่แม่นไร่อ้อยเด้ครับนี่คือป่าอ้อยของแท้แน่นอน 100% พามาเบิ่งครับขนาดไฟไหม้แล้วยังบ่เห็นลำอ้อยอยู่เนี่ยพี่น้อง พาสิพาเข้าไปย่างเบิ่งใกล้ๆครับพวก คนตัดเพิ่นก็จักไปอยู่ไสครับมันเดียวเห็นแต่หญ้า ให้ครับเบิ่งย่างดูเบิ่งป่าอ้อยเบิ่ง ป่าอ้อย ป่าอ้อยของแท้แน่นอนครับ 100% คือทั้งพูนเฒ่าแก่ครับทั้งพูนเราตัดอยู่ มันเข้าทั้งไหนล่ะพี่น้องก็เบิ่งดูป่าอ้อยเนี่ย อ้อยมันราคาดีว่าซั่นพี่น้องเพิ่นก็เลยหม่นตัดเลย เห็นว่าผู้อาวุโส ผัวครับเบิ่งป่าอ้อยดูครับผัว หาหม่องหม่นก็บ่มี เผาแล้วก็มีลำอยู่ดีครับแต่ว่าหญ้ามันหกโพด หญ้าคอมมิวนิสต์ครับ ยางหกเลยเนี่ย ว่าเบิ่งดูพี่น้องเบิ่งหญ้าดู หญ้าหลายก็อ้อยอีก หมุนไปทางใดเนาะบาดนี้เนาะ ไปทางนี้พี่น้องไปทางนี้ เบิ่งครับพามาเบิ่ง บรรยากาศไร่อ้อยมื้อนี้ เบิ่งบรรยากาศเอาครับผัว หกอึ้งตึ้ง ไปครับไปเบิ่ง ให้ไปพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเบิ่งกับบรรยากาศในการตัดมื้อนี้ เข้าท่าบ่ครับผัว <laughs> คนก็หลายอยู่เด้ครับแต่ว่าหญ้าบังเบิด บ่แม่นอ้อยบังเด้ จักว่ามีประเภทใดแน่ทั้งหญ้าคอมมิวนิสต์ทั้งต้นกฐิน สารพัดหญ้าที่สิหาพ้อละมื้อเนี่ย เอาบ่มีทางออกพี่น้องมีแต่หญ้าไปทางใดล่ะ พูนครับเพิ่นพากันตัดอยู่ผัวไกลๆผัว ออกไปบ่ได้ หาหม่องหม่นก่อน มึงรู้พี่น้องเบิ่งสิดูแลจังไดบัดนี้มาเบิ่ง มันคือมีแต่หญ้าแท้ เพิ่นก็หม่นตัดให้ดีอยู่ดอกครับผัว เพราะว่าหญ้าก็หลายโพด บรรดาเซียนนี่เพิ่นก็ตัดเก่งอยู่ โอ้ย ไปไปไป พี่น้องเบิ่งหญ้าดูครับ เบิ่งคนตัดแต่ละคนดูฝ่ะ นั่งคบหม้อแค่แม่อยู่ <laughs> เป็นไดพี่น้องอ้อยครับ เข้าท่าบ่ อ้อยน้อย <laughs> อ้อยน้อยแกมหญ้า <laughs> ต้นผักกระถินก็มีหญ้ากับหลาย หญ้ากับอ้อยท่อกันครับ ป่าอ้อยของแท้พี่น้องนี่ มันบ่แม่นไร่อ้อยเด้ครับ ป่าอ้อย แม่นบ่เซียนสุรชัย ทั้งพุ้นก็สิเป็นป่าอ้อยแกมต้นผักกระถินพี่น้องเอ้ย ต้นไม้เอาไว้หั่นละ อย่าไปตัดมัน ให้รถเพิ่นออกก่อน นี่เซียนสุรชัยครับ ต้นไม้ตัดบ่ทันได้ เดี๋ยวสิปักล้อรถเพิ่นนี่ เพิ่นเก็บก่อน เพิ่นสิมาตัดนำก้นดอก ทั้งนี้พักยกแล้วครับ พักไปกินไปพี่น้อง บ่ต้องซีเรียสครับ ตัดแบบสบายชิวๆครับ ตัดอ้อยปีเนี่ย
อ้อยล้ม อ้อยหญ้า อ้อยอีหยังหัว
หัวครับ เบิ่งอ้อย
พี่น้องเบิ่งหลายของมัน บ่มาเบิ่งของมันเลย
เบิ่งครับ เบิ่ง อ้อยก็มีลำอยู่ แต่ว่ามันหกพี่น้องเอ้ย มันก็เลยงำไปเลย ว่า
แฟนคลับหลาย แล้วบ่ห่วงอ้อยเจ้าของ
ห่วงแต่แฟนคลับสิ
นี่แหละครับ เบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ดูครับ อ้อยไฟไหม้ แต่ว่าหาหม่องสิตัดก็บ่มี
เบิ่งเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
อ้อย
เราเฮ็ดอ้อยซะ
อ้อยหม่องนี่อีสานเองโดยตรงนี่ครับ มื้อนี้บ่ได้รับจ้างเพิ่นมาตัดอ้อยเจ้าของพี่น้องเบิ่งว่า <laughs> ถ้าจะไปเลาะหลายบ่มีเงินมาซื้อยาพี่น้องเอ้ย ผู้ใดก็กดไลค์กดแชร์ช่วยกันเด้อบัดเนี่ย ผัวเบิ่งหกอึ้งตึงอยู่ เอาครับ เบิดหม่องย่างแล้ว คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ละ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกท่านเด้อครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ